สวัสดีครับ เดี๋ยวรอบนี้พาขึ้นไป ไปนอนที่น้ำตกสลัดไดนะครับผม อันนี้เอารถมาจอดที่ สถานีเพาะชำกล้าไม้นครนายกนะครับ สำนักงาน เอ้ยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่เก้า สาขา สาขาปราจีนบุรีครับ เอารถมาจอดตรงนี้ครับ นะครับ พี่คนนำทาง ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เป็นยังไง จะมาเดินนะครับ ติดต่อแล้วพี่ชื่ออะไรนะครับพี่
ชื่ออ่ำครับ
พี่อำนะครับ เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าสองเก้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าหกศูนย์ครับ
ศูนย์ ครับผมติดต่อได้นะครับผม
ครับผม
มีน้ำไหมพี่ที่ว่าจะไปนี่มีน้ำกินอะไรไหม
ก็ก็มีนะครับหลัง
ไหลใช่ไหมพี่
ไหลอยู่ครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่
ก็คือเราเดินเลยน้ำตกไปเนาะใช่ไหม
ครับหลังหลังขึ้นไปครับ
อ่า
เนี่ยครับเด็กสองคนจะพาขึ้นไป
ครับพี่
เด็กในชุมชน
ไม่ไกลใช่ไหมเดินสักสองชั่วโมงไม่เกินเนาะ
ครับประมาณนั้น
โอเคพี่
โอเคครับ
ใครมาติดต่อแล้วครับผม พี่อำครับ สิบเอ็ดโมงห้าเอ้ยสิบเอ็ดโมงสี่สิบครับเริ่มเดินครับผม น้ำตกสลัดไดครับไม่มีน้ำนะครับผม <laughs> น้ำแห้งครับผม ต้องมาหน้าฝนครับ อันนี้ด้านบนน้ำตกครับผม นี่ครับเป็นอย่างนี้ แคมป์น้ำตกสลัดไดครับผม สวยครับใครชอบบรรยากาศครับร่มรื่นครับมาเลยครับเนี่ยสวยนะครับ โอเคเลยครับเนี่ย แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมฝนตกมากลายน้ำกลายเป็นสีไอชาเลยครับเนี่ย <laughs> ขนาดน้ำฝนยังเป็นสีชาครับ สวยครับสวยครับ นี่ครับบรรยากาศแคมป์ครับ
ไงดีไหม
สภาพแคมป์ด้านบนครับผม นี้ มีน้ำครับ น้ำน้อยมากแต่ว่า เจอกันใหม่ครับ